ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมจะมาเฉลยโจทย์ที่ผมไม่ทำไปวันนี้ที่ติวให้เพื่อนไปนะครับ ก็โจทย์ผมมีอยู่ว่าให้เขียนโปรแกรมคำนวณค่าเน็ต คือค่าเน็ตให้เดือนละ หกร้อยสามสิบสอง บาท แล้วก็มีผู้ใช้ ห้า คน ถ้าถ้าแค่ใช้เครื่องคิดเลขมันก็ง่ายๆนะครับ ใช้เครื่องคิดเลขก็แค่เอา หกร้อยสามสิบสอง บาท หาร ห้า ก็ตกคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ก็แค่นั้นครับ แต่ถ้าเรามาเขียนเป็นโปรแกรมจะทำยังไง อ่า เรามาดูกันครับ ก็เปิดโปรแกรม NetBeans ขึ้นมา ของผมเป็นเวอร์ชัน แปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็คลิกขวาที่ Java แล้วก็ New New Java Class แล้วก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเป็น Net ก็แล้วกัน กด Finish ไปครับ ก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลบคอมเมนต์ออก แล้วก็พิมพ์นะครับ public static void main string argument อ่า เสร็จแล้วก็ เราก็ตั้งตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรก็จะมี int x เนี่ย เราให้ค่า x เท่ากับ หกร้อยสามสิบสอง บาท แล้วก็ y y เนี่ย มีค่าเท่ากับ ห้า แล้วเราก็พิมพ์ออกมาครับ system dot out dot print line ให้พิมพ์ออกมาเป็น ให้พิมพ์ให้พิมพ์ sum ออกมา อ่า ให้ ให้ sum เนี่ย เท่ากับ x x หาร y อ่า เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาที่พื้นที่ว่างๆครับ แล้วก็คลิกที่ run file อ่า เสร็จแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท มันไม่มีจุดทศนิยม เพราะว่ามันเก็บจำนวนเต็มครับ int เนี่ยเก็บจำนวนเต็ม มันไม่มีทศนิยม แต่ในโปรแกรมที่ผมให้ดูไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ เพราะว่าตัวนี้เป็นทศนิยมไงครับ แต่ int มันไม่เก็บทศนิยม มันก็เลยไม่แสดงผลให้เราดู เราจะมาเขียนโปรแกรมให้มันสั้นลงอีกนะครับ เราก็แค่ลบตัวนี้ออก ลบ int ออก ลบทั้งสองออก ตัวออกไปเลย อ่า แล้วก็มาเขียนให้ sum เนี่ยเท่ากับ หกร้อยสามสิบสอง บาท หาร ห้า อ่ะ เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาคลิกขวาแล้วก็รัน ปุ๊บ ออกมาแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทเหมือนเดิม ถ้าเราลองเปลี่ยนตัวนี้เป็น float ล่ะครับ float ปั๊บ คลิกขวารัน ปึ๊บ ร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ เห็นไหมครับ อ่า มันจะเก็บ มันจะมีทศนิยมขึ้นมา แต่ทำไมถึงไม่จุดสี่วะ ก็งงกับมันอยู่เหมือนกัน อ่า แล้วคราวนี้เขียนให้มันสั้นลงอีก แล้วก็ลบตัว system นี้ออก มันก็จะ error ปึ๊บ เอาเมาส์ไปชี้ครับ cannot find symbol แล้วก็คลิกซ้ายไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ add import for Java lang system out เนี่ยครับ คลิกซ้ายไปครั้งหนึ่งปั๊บ มันก็จะไม่ error อ่า แต่มันจะมีตัวนี้เพิ่มมาครับ import static java lang system out ก็ช่างมัน แล้วก็คลิกขวา run ปึ๊บ อ่า run ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องพิมพ์พิมพ์ system ครับ แต่ว่าต้องมี import static ตัวนี้เข้ามาเพิ่ม ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ